มูลนิธิชุมชนไทยนะครับเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนนะครับ ก็ ประเด็นทำงานเป้าหมายก็คือว่าการสร้างกระบวนการองค์กรชุมชนเครือข่ายให้เกิดความเข้มแข็งนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวใจหรือเป้าหมายหลักขององค์กรนะครับ ซึ่ง กว่าสามทศวรรษนะครับที่มูลนิธิชุมชนไทยได้ทำงานกับพี่น้อง ตั้งแต่พี่น้องในสลัม ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการขยายพื้นที่ไปต่าง ปริมณฑลและก็ต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ กลุ่มพี่น้องกลุ่มเป้าหมายที่ทางมูลนิธิทำงานด้วยนะครับก็จะมีอยู่ สามกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นนะครับ ซึ่งจะอยู่แถวแถว จังหวัด ประจวบระนองชุมพรและก็พังงาบางส่วนนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นกลุ่มพี่น้อง คนจนเมืองนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะ เป็นแรงงานซึ่งอพยพมาจากต่างจังหวัดมาทำงานแล้วก็ตั้งบ้านเรือนอยู่ ในพื้นที่เมืองนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็ อาจจะ มีบ้านเรือนตั้งอยู่ในพื้นที่ของรัฐนะครับบางส่วนก็จะมีที่เอกชนนะครับ ในส่วนกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ ชาวเลนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สามกลุ่มนะครับก็จะมี กลุ่มมอแกนนะครับซึ่งจะ ตั้งอยู่แถวแถวจังหวัดระนองแล้วก็ หมู่เกาะสุรินทร์ที่จังหวัดพังงานะครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มมอแกลนนะครับอันนี้ก็จะ ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ จังหวัดพังงานะครับแล้วก็ภูเก็ตบางส่วนนะครับและกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือจะเป็นกลุ่มอุรักละโวย นะครับซึ่งก็จะเป็น ตั้งอยู่ในพื้นที่เกาะใหญ่ๆเช่นเกาะภูเก็ตเกาะลันตานะครับเกาะหลีเป๊ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักๆนะครับที่ทางมูลนิธิ ได้ทำงานกับกลุ่มพี่น้องกลุ่มนี้นะครับซึ่งโดยบทบาท ภารกิจในการทำงานก็คือ เราก็ไปจัดตั้ง กระบวนองค์กรชุมชนนะครับ เป็นหัวใจสำคัญส่วนที่สองก็คือการประสานงานความร่วมมือ กับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนหรือนักวิชาการรวมไปถึงทีมนักกฎหมายด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทบาทภารกิจหลักๆในส่วนของมูลนิธิที่มาทำงานในพื้นที่นะครับ และสุดท้ายก็คือ เพื่อนำไปสู่เป้าของการทำข้อเสนอระดับเชิงนโยบาย อันนี้ทางมูลนิธินะครับเขาได้ร่วมกับ พี่น้อง ในเครือข่ายนะครับได้ร่วมกันผลักดันกฎหมายอยู่ประมาณสองสามฉบับนะครับตอนนี้อันแรกก็จะเป็นเรื่อง ของการแก้ไข พระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองบรรเทาสาธารณภัยปีห้าสิบนะครับ ซึ่งจะเสนอให้มีการแก้ไขปรับปรุงนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการพรบนิรโทษกรรมซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนที่เข้าไปอยู่ในเขตป่าแล้วก็โดนคดีประมาณ แปดหมื่น กว่าคดีอันนี้นะครับอันนี้ก็จะร่วมกับพี่น้อง ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พี มูฟ ในการผลักดันเพื่อจะนิรโทษกรรมพี่น้องกลุ่มนี้นะครับ อันที่สามที่เพิ่งผ่านไปไม่นานก็คือพระราชบัญญัติ ส่งเสริมและคุ้มครอง วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ อันนี้ก็ กฎหมายแล้วก็ได้มีการประกาศใช้เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนเมื่อเมื่อปี หกแปดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเชิงนโยบายหลักๆที่เราร่วมกับพี่น้องภาคประชาสังคมและก็พี่น้องประชาชนในการนำเสนอกฎหมายนะครับ